สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์พาเข้าครัวนะคะ วันนี้มาทำปลาทู เมนูปลาทูนะคะ นั่นก็คือปลาทูสดทอดราดซอสพริกขี้หนูนะคะ ก็จะมีปลาทูสามตัว ทำความสะอาดล้างแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย แล้วก็สูตรของแม่นะคะ ก็โรยแป้งข้าวโพดหรือแป้งทอดกรอบนิดหน่อยนะคะ เพื่อเวลาเราทอดแล้วจะได้สวยงาม แล้วก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลโตนดนะคะ มีพริก พริกขี้หนูที่เราบุบ เอ่อ บุบเรียบร้อยแล้วนะ ผสมกับกระเทียม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ เด็ดของแม่นะคะ ก็คือใส่ขิงหั่นไปนิด นิดหนึ่งนะคะ ประมาณสองแว่น เครื่องปรุงรสก็จะมีเกลือนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมแค่นี้ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลย ตอนนี้แม่ก็ทอดปลาแล้วนะคะ เคล็ดลับในการทอดปลาที่ไม่ให้ข้าวเหม็นคาวก็คือ ขอโทษค่ะ ในการทอดปลาแม่จะเอาขิงที่เราหั่นนะคะ ตรงนี้หั่นเป็นแว่น แล้วก็นำลงทอดนะคะ พร้อมไปกับปลา ตอนนี้ปลาของเราก็ทอดเหลืองได้ที่สวยงามมากเลยค่ะ ท้องไม่แตกเลยนะคะ เคล็ดลับก็คือใส่น้ำมันแล้ว เอ่อ น้ำมันให้ร้อนนะคะ เวลาเราจะลงทอดแล้วเราก็หรี่น้ำมันให้เข้าเหลือประมาณครึ่งหนึ่งของความร้อนนะคะ แล้วก็โรยแป้งข้าวโพดลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นำปลาลงทอดในขณะที่ทอดก็ทอดไฟกลางนะคะ จะได้ปลาที่สวยงามท้องไม่แตกค่ะ ปลาทูท้องไม่แตกเลยนะคะ สวยงามมาก เราพักไว้ก่อนค่ะเรามาทำ เอ่อ ลงมือทำน้ำเลยนะคะนี่ค่ะ ปลาทูเหลืองกรอบสวยงามมากเลยค่ะ ท้องไม่แตกทุกตัวเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับของแม่ พอกระทะร้อนนะคะ เราใส่พริกขี้หนูกับกระเทียมเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากใส่พริกขี้หนูมากกว่านี้ได้นะคะ แต่ที่บ้านจะไม่ค่อยทานเผ็ดก็เลยใส่ไม่ค่อยเยอะนะคะ จะใส่ประมาณสิบเม็ดค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสแซ่บๆ ใส่มากกว่านี้นะคะ เราเอ่อเจียวพริกกับกระเทียมให้เขาเหลืองนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำมันเยิ้ม สูตรเคล็ดลับนี้นะคะ ก็คือแม่จะเพิ่ม เป็นขิงค่ะ เป็นขิงหั่นฝอยนะคะ ประมาณสักสองแว่นแล้วก็มาหั่นฝอยๆนะคะ ไว้ผสมกับ เดี๋ยวเวลาใส่น้ำราดนะคะ เดี๋ยวมาผสมกัน ตอนนี้กระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วค่ะ เหลืองแล้วนะคะ สวยงามมาก แม่ก็จะเติม น้ำซีอิ๊วค่ะ น้ำซอสนะคะ นี่คือน้ำซอสหอยนางรมนะคะ แม่ผสมกับน้ำไว้แล้ว ใส่น้ำตาล จะเป็นน้ำตาลโตนด น้ำตาลปึก น้ำตาลอ้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นน้ำตาลทราย แต่สูตรของแม่จะใช้เป็นน้ำตาลโตนดค่ะ น้ำตาลโตนดแท้ ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ เพราะเราต้องการให้ ความหอมของขิง ลดกลิ่นคาวของปลา ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา ให้เขาเหนียวเหนียวนะคะ น้ำซอสของเราก็เหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสดู รสชาติก็จะออกหวานเค็มนิดหน่อยนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ พอแค่นี้ค่ะ รสชาติใช้ได้เลย ปิดไฟค่ะ เราก็นำน้ำซอสที่เราได้นะคะ ราดลงกับปลาเลยค่ะ รสชาติเขาจะออกหวานนำเค็มนิดๆนะคะ แล้วขาดไม่ได้ แม่ก็จะใส่กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมเจียว เพิ่มความอร่อยไปอีกนิดนึงนะคะ ตามด้วยผักชีค่ะ มีความสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ ปลาทูทอด ราดซอสนะคะ ปลาทูทอด เอ่อ ราดซอส อร่อยมากนะคะ ถ้าชอบเทปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามด้วยนะคะ ว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์ จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไร แล้วก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ เทปนี้ สวัสดีค่ะ